ทำไมต้องโมโหหนูด้วยแค่หนูไม่ได้เก็บของเล่นนิดเดียวเองคุณพ่อคุณแม่คะเคยไหมคะที่เรารู้สึกสะอึกกับคำพูดของลูกที่พรังพรูออกมาพร้อมกับน้ําตาพอลูกไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงกโกรธโมโหตะคอกใส่เรื่องแค่นี้ถึงแม้ว่าเรื่องที่ลูกของเราทำเนี่ยมันจะมีเหตุผลแต่การที่เราตะคอกเสียงดังใส่ลูกไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องคะ่ะ แล้วเราจะมีวิธีไหนที่เราสามารถทำแทนการตะโกนใส่ลูกได้บ้างคลิปนี้สำคัญมากต้องดูให้จบค่ะคุณพ่อคุณแม่เคยมีเหตุการณ์อันนี้ไหมคะรู้สึกโกรธเมื่อเห็นลูกเนี่ยเล่นของเล่นจนเกลื่อนกาดไปทั่วห้องลูกทำน้ำหกเหลอะพื้นอาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยงานเยอะนอนน้อยลูกร้องงองแง่ และพอเจอกับสิ่งเหล่านี้เราเลยระเบิดอารมณ์ตะโกนหรือว่าตะครกใส่ลูกรู้ไหมคะว่าผลเสียของการที่เรานั้นตะโกนใส่ลูกแบบนี้คืออะไรบ้างทําให้ลูกของเราเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่แย่ลงได้ส่งผลต่อเคมีในสมองด้านดีของลูกมีโอกาสเสี่ยงที่ลูกจะเกิดภาวะซึมเศร้าและส่งผลเสียต่อสุขภาพของลูกค่ะคิดแฟมิลร่ไปเจอเรื่องดีๆมานะคะอยากมาแบ่งปันคุณพ,พ่อคุณแม่ค่ะ วิธีหยุดลูกแทนการตะโกนใส่ลูก1นับ1-10ถึงอันนี้นะคะเป็นวิธีที่เรียกว่าง่ายที่สุดและก็มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะที่จะหยุดอารมณ์และความคิดที่กำลังพุ่งปรีดปราดของเรานะคะและเป็นการเรียกสติของเรากลับคืนมาค่ะ 2. พูดคุยกับลูกถึงความโกรธสำหรับข้อนี้นะคะให้เราเนี่ยพูดคุยกับลูกในเรื่องนี้ว่า มันเกิดขึ้นยังไงและจะทำยังไงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ 3. ให้ใจเย็นแต่มั่นคงคุณพ่อคุณแม่คะการที่เราไม่ดุลูกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราเนี่ยหยุดสอนลูกนะคะลูกของเราเนี่ยเขายังเด็กที่จะรู้ถูกรู้ผิดแทนที่เราจะใช้วิธีตะเคอะกับลูกเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะสงบแต่ว่าหนักแน่นในขณะที่เราให้คำแนะนำหรือว่าสอนในสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกได้ค่ะ พ่อคือไม่ขกิดจกกระตาไม่เกิดกรจงได้นะคะขอบคุณค่ะสี่สอนลูกเมื่อสงบสําหรับข้อนี้เป็นการต่อเนื่องมาค่ะคือให้เราในสงบสติอารมณ์แล้วค่อยคุยกับลูกเมื่อความรู้สึกของเราเนี่ยควบคุมได้แล้วเนี่ยจะทําให้เราเนสอนลูกได้ดีกว่าและที่สําคัญนะคะลูกของเราเขาจะได้เรียนรู้ว่าการตะโกนการตะคอกเนี่ยมันไม่ได้ทําให้สิ่งต่างๆมันจบลงด้วยดีเป็นต้นค่ะ หาวิธีลดความรุนแรงของปัญหาสังเกตไหมคะว่าหลายครั้งที่เราโมโหเนี่ยมักจะมาจากที่ลูกเนี่ยไม่รู้จักกิจวัตรของตัวเองอย่างเช่นจะตื่นกี่โมงนอนกี่โมงถึงเวลากินข้าวไม่ยอมกินถึงเวลาทํากันบ้านไม่ยอมทําถึงเวลาต้องเลิกเล่นแล้วไม่ยอมเลิกอันนี้แหละคะ่ะที่เรียกว่าลูกไม่รู้จักกิจวัตรประจําวันของตัวเองหรือ และหลายบ้านเนี่ยนะคะลูกไปโรงเรียนเนี่ยจะใช้เวลานาน,านกว่าจะไปโรงเรียนได้ดังนั้นนะคะให้เราเนี่ยหาวิธีลดความรุนแรงของปัญหาค่ะอย่างเช่นให้ลูกจัดเตรียมของอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าเอาไว้ล่วงหน้าเลยมันจะเป็นการช่วยลดความแรงของปัญหาแล้วนะคะยังสอนให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้จักจัดการกับตัวเองได้ดีด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะวิธีนี้นะคะเป็นวิธีเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นความโกโรธของเราค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าจะถูกกระตุ้นความโกรธออกมานะคะให้ใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ตั้งสติตัวเองนะคะอย่าให้ปีศาจอะไรนะมาเข้าสิงเราปีศาจปีศาจพูดไม่เพอปีศาจพูดไม่พอใช่ไหมคะสำหรับปีปีศาจงงแงปีศาจงงแงปีศาจซบิงโอ้ปีศาจซบิ้งด้วยเหรอมันทำให้เราเป็นยังไงคะพอปีศาจเข้าสิงให้เรา ให้เราเวยวยให้เรา <c oughs> คือบอกแม่ซิว่าแม่สอนหนูว่ายัางไงเวลาที่ปีศาจ อย่าให้ความโกรธของเราเนี่ยมันอยู่ผิดที่ผิดทางและความโกรธเนี่ยไปลงกับลูกค่ะเพราะว่าการตะโกนการตะคอกใส่ลูกเนี่ยมันส่งผลกระทบทางใจของลูกและอาจจะเป็นอันตรายพอๆกับการตีลูกด้วยนะคะยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่ตะโกนใส่ลูกแล้วเนี่ยยิ่งกระทบกับจิตใจลึกๆของลูกอย่างมากค่ะลองดูว่าวิธีไหนที่เหมาะสมกับบ้านเราและลองนำไปใช้ดูนะคะคิดแบม็มลี่เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านค่ะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะอยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kid Family ีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุยอยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกหรือว่าอยากจะติชมนะคะเข้าไปที่ชุมชนของ Kid ฟ a m i l ลีได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ